กราบสวัสดีทุกคนที่ชอบดูช่องผมด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็ผู้เล่นมือใหม่สายฟรีสายพาร์ททุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวสปป.ลาวทุกท่านด้วยนะฮะก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมนะกับ Star Pass ใหม่เนาะแล้วก็มีภารกิจกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับเจอกันเป็นประจำนะครับผมทุก6โมงเช้านั่นเองนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยนะฮะก็อาจจะ late นิดนึงนะฮะอาจจะเป็น7โมงเช้านะครับผมนะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่องนี้กันนั่นเองนะครับผมนะว่ามีอะไรยังไงบ้างนะฮะในรอบนี้ที่ทาง FIFA Mobile เนี่ยนะครับได้อัปเดตเข้ามานั่นเองนะฮะก็ก่อนอื่นนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมเอาไว้ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติม point ฟีฟ่าโมบายราคาถูกและคุ้มที่สุดแล้วล่ะก็ ขอแนะนำบริษัท InBack รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง
25%
ถูกทุกแพ็คเติมเสร็จ add เพื่อนได้เลย แถมที่ร้านยังมีการอัปเดตราคา แพ็คเสริมแพ็คใหม่ แพ็คใหญ่ ๆ อยู่ตลอดเวลา ปลอดภัยมีใบเสร็จทุกการเติม ร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้อง ก็อย่าลืมไปอุดหนุนด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะฝากบอกว่ามาจากช่องทวีวุฒิชาแนลด้วยก็แล้วกันนะครับ
ทางตัวเกม FIFA ก็ได้ทำการอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมในส่วนของ Star Pass นั่นเองนะครับแล้วก็กิจกรรมนั่นเองนะครับผมในส่วนของ Star Pass เนี่ยหลายๆคนน่าจะเห็นกันแล้วนะครับผมนั่นก็คือคันนาวาโร่นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ของข้างใน pass เนี่ยก็เท่ากับ pass ที่แล้วนั่นเองนะครับผมนะของโรบินวานเพอร์ซี่นั่นเองนะครับผมแต่ว่า overall ของคันนาวาโร่เนี่ยเพิ่มมา1นั่นเองนะ โอเคครับผมในส่วนของคานาวาโร่ถ้าถามว่าน่าสนใจไหมเนี่ยนะครับผมแล้วก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับผมถ้าหากว่าใครที่จะเติมเอาคานาวาโร่นะครับผมนะหรือว่าจะเติม Star Pass นี้จนถึงคานาวาโร่นะครับโอ้ เฮ้ยราคา bug เหรอทำไม400ล้านเลยวะ เฮ้ยเดี๋ยวคานาวาโร่มีคนปิดไปขายหรือยังเนี่ย 400M เลยเหรอครับผมเดี๋ยวมันขายได้จริงไหมเนี่ยโอ้โหมีคนปิดไปขายแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวราคาก็น่าจะลงมาตามลำดับนะครับผมโอ้ถ้าใครขายได้ 400M นี่คือโหอยู่ได้เลยนะอยู่ได้ทั้งเดือน <laughs> อ่ะโอเคประมาณนี้อ่ะสำหรับ Star Pass ก็น่าเติมอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเนาะก็อย่างน้อยๆก็ได้ของได้อะไรนะครับผมเนาะพวกแต้ม UCL อะไรต่างๆนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปกันอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับผมก็มีกิจกรรมเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็คือ รองชนะเลิศนั่นเองนะครับผมนะรอบรองชนะเลิศนั่นเองนะฮะอ่ะก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับผมเนาะโอ้มี4คนนะให้แลกนะครับผมอ่ะก็ให้เราทำการมาเล่นด่านตรงนี้นั่นเองนะครับผมเนาะก็จะมีทั้งหมดเนี่ยนะครับ4ด่านด้วยกันนั่นเองนะครับก็จะใช้ในส่วนของแต้มนั่นเองนะครับผมแล้วก็คือแต้ม UCL นั่นเองนะครับที่แต้มเดียวกันกับที่เราใช้แลกแลมพาร์ดนั่นเองเนาะนะครับก็จะใช้ตรงนี้ต่อด่านเนี่ยนะครับ30นะครับในการเล่นนะครับผมตรงนี้นะครับก็จะใช้ทั้งหมด30นะฮะซึ่งก็1ด่านเนี่ยนะครับผมเนาะก็จะใช้อยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ150นั่นเองนะครับผมเนาะใช้อยู่ที่ 150 แต้ม UCL นั่นเองนะครับผมตั้งแต่ 1 จนมาถึง 5 ตรงนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ทั้งหมดรวม4 ด่านนะครับนะรวมทั้งหมด 4 ด่านก็อยู่ที่600 แต้มนั่นเองนะครับที่จะใช้ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็คือแต้ม UCL นั่นเองนะครับ600 แต้ม UCL นะฮะอ่ะก็คือแต้มอันนี้นั่นเองนะครับนะก็อยู่ตรงไหนบ้างนั่นเองนะครับผมในส่วนของแต้ม UCL เนาะเดี๋ยวก็จะไปดูกันด้วยนะครับผมอ่ะแต่ว่ามาดูตรงนี้ก่อนนะครับผมไอ้ตรงเนี้ยผมคิดว่าไม่ยากนะผมคิดว่าอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะทำกันได้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันไม่มีเวลาจำกัดด้วยนะครับนั่นก็คือข้อดีนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าจะมีการอัปเดตย้อนหลังหรือเปล่านะครับผม <laughs> เนี่ยก็ถ้ามันไม่มีเวลารีเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ4คนนี้นะครับผมคิดว่าคนที่น่าสนใจที่สุดคนที่น่าแลกที่สุดนะผมคิดว่าน่าจะเป็นเบรเม่นี่แหละนะครับผมแล้วก็ไอแต้มที่จะเอามาใช้แลกนักเตะเนี่ยใช้แต้มอันเดียวกันด้วยนะครับแล้วก็ใช้จำนวนเท่ากันด้วยนั่นเองนะครับ3เอ้ยไม่ใช่ดิ4ถ้วยไอ้เมื่อกี้นะครับผมนะครับต้องขออภัยด้วยนะผมไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าแต้มอะไรมันอ่านว่าอ๋อโทเค็นรอบรองชนะเลิศ UCL มันเป็นโทเค็นนะโอเคครับจะใช้อยู่ที่4โทเค็นนั่นเองนะก็ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นรอบต่อไปเนี่ยมันก็คงจะมีรอบต่อไปเรื่อยๆเนาะรอบรองชนะเลิศแล้วก็รอบชิงอะไรพวกนั้นน่าจะมีมาอีกนะครับผมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า1อาทิตย์ก็น่าจะทำได้แล้วนะครับผมโดยการที่เดี๋ยวผมพาไปหาแต้มเนาะว่าจะอยู่ตรงไหนบ้างนั่นเองนะครับแล้วก็จะแบบหาแบบคร่าวๆคำนวณแบบคร่าวๆนะครับผมว่าจะได้เท่าไหร่นะครับอ่ะก็เป็นเบรเม่นะที่หน้าแรกที่สุดนะครับผมในส่วนของค่าพลังก็ลองเข้าไปดูกันได้นะแต่ผมคิดว่าเบรเม่นี่แหละนะครับคุ้มค่าที่สุดละที่จะแลกนะครับโอเคก็ลองมาทำกันได้นะครับตรงนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราย้อนกลับมาดูตรงเส้นทางกันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมอ่ะในตรงเส้นทางเนาะถ้าหากว่ามันใช้แต้มเดียวกันใช่ไหมล่ะมันก็จะต้อง ใช้แต้มแชร์กันนั่นเองนะครับผมเนาะก็ผมคิดว่านะเดินเอาแลมพาร์ดให้เสร็จแล้วก็ค่อยไปเอาไอ้นักเตะรอบรองชนะเลิศก็ได้ครับเพราะว่ามันไม่มีเวลาจำกัดเนาะนะครับแล้วก็ในส่วนของแลมพาร์ดเดินจบแลมพาร์ดไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ค่อยไปเอาหรือใครจะไปเอาตรงนู้นก่อนก็ได้นะแล้วแต่นะครับผมเนาะก็แต่ว่าเอาวางแผนนิดนึงก็แล้วกันนะครับผมอย่างน้อยๆก็วางแผนในเรื่องของการหาแต้ม UCL นี้แล้วกันนะครับผมว่าเราจะเพียงพอแค่ไหนก็คือให้เพื่อนๆมาคำนวณตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมนะในการเดินตรงช่องตรงนี้นั่นเองนะนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดได้แล้วหรือว่าอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะได้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับแลมพาร์ดก็เดี๋ยวก็คงจะไปต่อรอบรองชนะเลิศกันแล้วนะครับผมแต่ว่าในส่วนของใครที่ยังไม่ทันนะอย่างเช่นผมเนี่ยนะครับผมแล้วก็มาคำนวณไม่ใช่มาคำนวณคือมาเอาแลมพาร์ดก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปเอารอบรองชนะเลิศนะครับประมาณนี้แล้วกันนะ <laughs> ซึ่งผมเห็นหลายๆคนเนี่ยได้กันแล้วนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันบ้างว่าเราจะสรุปแล้วเนี่ยแต้ม UCL นะครับใน1อาทิตย์ใน1วันใน1อาทิตย์ของเราเนี่ยนะครับจะหาได้เท่าไหร่ตรงไหนบ้างนั่นเองนะไปดูที่แรกกันก่อนเลยนะครับผมขออนุญาตไปที่หน้าหลักก่อนเลยแล้วกันนะครับเอาที่เราหากันได้ง่ายๆก่อนเลยนั่นก็คือ จริงๆใน Star Pass ก็มีนะครับใน Star Pass ก็มีนะก็คือถ้าเกิดว่าเราเติม Star Pass หรือว่าเราเดินไปจนสุดจนได้คานาวาโร่เนี่ยนะครับหรือว่าเราเดินไปจนสุดจนถึงตรงนี้ตรงนี้นะครับผมนะก็ในส่วนของ Star Pass เนี่ยนะครับผมจะมีแต้ม UCL อยู่ทั้งหมดนะครับทั้งข้างล่างทั้งข้างบนรวมกันนะครับจะอยู่ที่210นั่นเองนะครับแต้มโทเค็นนั่นเองเนาะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราไม่เอาไปนับหรอกถือว่ามันเพราะว่ามันยังอีกไกลเลยเนาะคนที่จะได้ก็คือคนที่ปิด pass นั่นเองนะครับผมเผื่อว่าใครที่เล่นเป็นสายเดิน จนครบ 28 วันเหมือนผมเนี่ยก็นะครับก็อย่าเพิ่งเอาตรงนี้มานับแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปนับตรงที่มันสามารถนับได้เลยแล้วกันนะครับผมสามารถหาได้เลยในแต่ละวันนะฮะในแต่ละอาทิตย์ด้วยนั่นเองนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นของแถมแล้วกันนะครับโอเคก็ให้รู้ว่ามันมีอยู่ในตรงนี้210แต้มด้วยนั่นเองนะครับ ก็จะอยู่ในภารกิจหลักอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือตรงนี้นั่นเองนะก็จะมีภารกิจแบบรายวันนะแล้วก็แบบสัปดาห์นั่นเองนะครับผมในส่วนของรายวันนะครับถ้าเราทำครบทั้งหมดตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับก็เป็น35นั่นเองนะครับผมในแต่ละวันนะที่เราจะหาได้นะครับ35แต้มตรงนี้นั่นเองนะครับผมถ้าเอา35มาคูณ7เนี่ยนะครับคือเป้าหมายของเราคือ1อาทิตย์ใช่ไหมก็คือ7วันนั่นเองนะครับผมก็เอา35มาคูณ7ครับผม35คูณ7นะ245แล้วนะครับผม1อาทิตย์ตรงนี้รายวันนะครับได้245แต้มนะครับผมแล้วก็ในตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นในส่วนของ1อาทิตย์เนาะโอ้1อาทิตย์ได้น้อยมากเลยครับตรงนี้ก็จะอยู่ที่60นะครับตรงนี้นะครับผมเนาะก็ถ้าหากว่า1อาทิตย์เอาทั้งรายวันนะครับผมแล้วก็อาทิตย์มาบวกกันนะฮะก็จะเอา245นะครับผมมาบวกกับ245นะครับผมบวกกับ1อาทิตย์นะครับผมก็จะอยู่ที่305แต้มนั่นเองนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะจดไว้ก่อน305แต้มแล้วนั่นเองนะครับที่เราจะหาได้ใน1อาทิตย์นะ300ละนะครับผมซึ่งเป้าหมายของเราตรงนั้นเนี่ยนะครับในการเดินเอารางวัลเอานักเตะรอบรองชนะเลิศเนี่ยนะครับอยู่ที่600แต้มนะที่เราต้องการนะครับผมตรงนี้ได้ละ300นะครับผมตีไปว่าได้300แล้วนะเดี๋ยวเราก็มาหาได้จากในตรงนี้อีกนั่นเองครับผมนั่นก็คือในภารกิจหลักนั่นเองนะครับนะ แต่ก่อนที่จะไปภารกิจหลักครับมีตรงนี้ให้เราเก็บเพิ่มด้วยนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือโหมด Challenge นั่นเองนะครับผมในโหมด Challenge นั่นก็คือตรงนี้ฮะก็จะใช้นักเตะ UCL นะครับผม3คนนะเพื่อที่จะเข้ามาทำภารกิจนี้ได้นั่นเองนะครับผมในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับ1อาทิตย์เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันทำได้4ครั้งหรือว่า2ครั้งหรือว่า3ครั้งนะครับผมเนาะแต่ว่าตีเป็นคร่าวๆเนี่ยนะครับผมคิดว่าเอาเป็นถ้าผมคำนวณพลาดเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าตีไปสัก2ครั้งแล้วกันครับต่อ1อาทิตย์นะตรงนี้ทำได้2ครั้งก่อนแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นถ้าหากว่าชนะเนี่ยก็จะได้อยู่ที่56แต้มนั่นเองนะครับก็เอา56บวก56นั่นเองนะครับผมนะตรงนี้ก็จะได้อยู่ที่ 112 แต้มนั่นเองนะครับที่จะได้จากตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็จดไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็บวก112นะครับก็สมมุติว่าเราได้จากตรงนี้นะ112สมมติว่าเราทำผ่านครบกันหมดเลยแล้วกันนะ ก็จะอยู่ในภารกิจหลักแล้วนะครับผมมาเข้ามาที่ในภารกิจหลักกันบ้างนะครับผมในภารกิจหลักนี่เลยนะครับผมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราจะได้ไม่เท่ากันตรงนี้แหละนะครับผมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นการสุ่มเปิดเพื่อที่จะเล่นด่านตรงนี้นั่นเองนะครับผมเนาะตรงนี้เนี่ยมันก็จะได้ไม่เท่ากันตรงนี้แหละนะครับผมตรงนี้เรายังไม่นับแล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่าเป็นโบนัสก็แล้วกันนะครับผมนะเผื่อว่าใครได้เยอะได้มากนะครับผมก็จะทำให้เรายิ่งได้นักเตะในรอบรองชนะเลิศเนี่ยเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมนะก็ช้าเร็วก็จะต่างกันอยู่ที่ตรงนี้แหละนะฮะตรงนี้ผมยังไม่บวกกันแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะมาบวกในช่องนี้กันก่อนแล้วกันนะครับผมในช่องนี้นั่นเองนะครับ1อาทิตย์นะครับทำได้1ครั้งนั่นเองนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมสำหรับแต้มไอ้ UCL นั่นเองนะครับที่เราจะได้รับนะครับผมก็จะตามนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นนะครับผม10 20 30 40นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับจากผลรวมที่ได้นะครับผมข้างบนเนี่ยนะครับก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับอยู่ที่100แต้มนั่นเองนะครับผม4ช่องแถวบนนี้นะครับจะรวมกันแล้วได้100แต้มพอดีเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับผมรวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้อยู่ที่140นั่นเองนะครับตรงนี้นะฮะ140แล้วนะครับผมแล้วก็มาในรอบชิงชนะเลิศตรงนี้เนี่ยนะครับจะได้อีกเนี่ยนะครับ100แต้ม UCL นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ถ้ารวมทั้งหมดนะครับถ้าเราทำครบนะฮะถ้าเราทำครบนะครับผมก็จะได้อยู่ที่340แต้มแล้วครับผมนี่ฮะเนี่ยก็340แต้มนะครับผมเริ่มทุกคนเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า1อาทิตย์เราก็สามารถได้รับนักเตะในรอบชิงชนะเลิศแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองบวกค่าทั้งหมดแล้วดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผมอันนี้เราหาจากคร่าวๆนะยังไม่ได้รวมจากในที่อื่นๆอีกที่จะได้มาเพิ่มนะครับเอาจากที่หลักๆตรงนี้ก่อนที่สามารถหาได้แบบง่ายๆพร้อมๆกันก่อนแล้วกันนะก็ได้ตามนี้นะครับผมก็305นะครับบวก2บวกก็จะได้ตามนี้นะครับผม305นะครับบวก112นะครับผมแล้วก็บวก340นะครับผมแค่นี้ก็จะได้อยู่ที่757แล้วนะครับผมสำหรับแต้ม UCL นั่นเองนะครับผมก็นี่ฮะ1อาทิตย์ก็สามารถได้แล้วนะครับผมนักเตะ109 1คนตรงนี้แล้วนั่นเองนะครับ ก็แถมยังจะได้อันนี้ด้วยเปล่าได้ด้วยครับโอ้สามารถเป็นไปได้อ๋อโอ้โห แล้วอันนี้ได้แน่ๆหรือว่าอันนี้ได้มาด้วยรางวัลที่ได้อย่างแน่นอนไม่สามารถแลกได้ก็คงจะได้มา2อันละมั้งนะครับผมเดี๋ยวถ้าใครทำแล้วก็คอมเมนต์บอกเอาไว้ด้วยกันละกันนะครับผมว่าได้โทนี่โค้ดหรือว่าได้อย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าได้ทั้งคู่เลยนะครับผมนะก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ให้ด้วยกันละกันนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าหากว่ามีประโยชน์นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยกันละกันนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมจนจบนะฮะ